สวัสดีครับเพื่อนๆช่องพ่อแมวลูกโบนัสนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พ่อแมวก็จะ มารีวิว ข้าว นะครับข้าวเหนียว หอมนวลนะครับ ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์ พื้นบ้านนะสมัยก่อนนะครับ ข้าวเหนียวหอมนวล เออข้าวเหนียวหอมนางนวลนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวพันธุ์พื้นบ้านสมัยโบราณนะครับก็ห่างหายไปจาก ท้องไร่ท้องนาไปนานพอสมควรนะครับ เนื่องจากหลังๆมาช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนี้ นะครับเกษตรกรก็จะหันไปปลูก ข้าว เหนียวกขหกนะครับเสียมากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยความหอมความอร่อยความนุ่มนี้สู้ข้าวเหนียวหอมนางนวลไม่ได้นะครับ นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลองชิมผมเคยกินตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็กอยู่ป ห้า ป หกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพ่อแม่ก็ไม่ค่อยได้ปลูก นะฮะแล้วก็กลับมาเพิ่งเพิ่งกลับมาได้พันธุ์ได้อะไรมาปลูกอีกทีก็ปีนี้นะครับเนี่ยมีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะฮะให้ดูนะครับว่าทำไมเขา ถึง ไม่ได้ปลูกนะครับนะฮะ อาจจะมีสาเหตุมาจากอะไรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาสายข้าวกันครับ ก็คือ ข้าวเหนียวหอมนางนวลเนี่ยฮะเป็นเป็นเรียกว่าเป็นพันธุ์ข้าวโบราณของทางภาคอีสานนะครับแล้วก็ทางแถบ สุรินทร์ ทางบุรีรัมย์ทาง ศรีสะเกษอุบลอะไรไปแถวนี้นะ สารคาม แถวทุ่งกุลาร้องไห้ร้อยเอ็ดแถวนั้นนะครับก็จะปลูกข้าวเหนียวหอมนางนวลนะครับในย่านนั้นนะครับ หลังๆมาก็จะมีการปลูกน้อยลงนะครับ เนื่องจากว่า ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหอมนางนวลเนี่ย ปัญหาก็คือว่าเวลาที่มันแก่แก่ลงอะฮะไม่ได้ ไม่ไม่ว่าด้วยเรื่องของ นะ มันจะมีก็มันจะมีกลิ่นหอมคล้ายกับข้าวเจ้า ดอกมะลินะฮะข้าวเจ้าข้าวเจ้าหอมมะลินะครับ นะฮะเห็นไหมครับเพื่อนๆนะฮะก็จะมีสีสีสวยงามสีขาวสะอาดนะครับ นะฮะ มีกลิ่นหอม นะฮะหอมเหมือนแบบข้าวหอมมะลิเลยนะครับ ต่อนะครับก็คือ เข้าใจว่านะที่ผมเข้าใจว่าก็คือที่เขาเปลี่ยนมาปลูกข้าวกขหกก็เนื่องจากว่าข้าวหอมนางนวลเนี่ยเวลาที่เขาแบบแก่ลงนะครับมันจะเป็นปัญหาเรื่องว่า ต้นมันต้นมันไม่แข็งแรงหรือหรืออะไรหรือเปล่ามันมันจะชอบล้มนะครับมันเก็บเกี่ยวยากนะครับแล้วก็เวลาแก่แล้วเนี่ยมันจะชอบหักตรง ตรงอ่า ตรงเอ่อตรงรวงนะครับมันจะหักง่ายนะครับทำให้คนโบราณเนี่ยเก็บเกี่ยวได้ยากนะครับมันก็จะเกิดการสูญเสียไอ้ที่ถ้าเก็บเกี่ยวไม่ทันนะครับ ข้าวที่มัน แก่ลงอ่ะมันก็จะหักแล้วก็ตกลงน้ำตกลงพื้น พื้นนาพื้นอะไรก็เสียหายไปถ้าเก็บเกี่ยวไม่ทันนะครับก็คืออันนั้นคือในความเข้าใจของผมผมเข้าใจแบบนั้นนะว่ามันมันปลูกแล้วมันแบบเก็บเกี่ยวยากแล้วก็ปัญหาอีกหนึ่งก็คือว่าข้าวหอมนางนวลเนี่ยเวลาเป็นต้นกล้าเนี่ยมันจะมีรากเยอะนะฮะมันจะมีรากเยอะมากนะครับตอนที่ไปช่วยแม่ถอนนะครับนะฮะก็มันจะมีรากเยอะมากแล้วก็ มันจะ เวลาเตะเวลาเตะเอาดินออกมันจะไม่ค่อยออกแล้วก็เวลาถอนมันก็จะถอนยากนะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นปัญหาเขาเรียกว่ามันปลูกยากนิดนึงนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ ก็นานนะครับอ่า หลังๆมาชาวไร่ชาวนาชาวแถวบ้านก็เปลี่ยนมาปลูกข้าวกกหกนะครับอันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่นะครับ คุณแม่ คำคานะครับคุณพ่อทวินหนูพรนะครับนะฮะที่ปลูกแล้วก็ส่งมาให้กินนะครับ แล้วก็ น้องชายนะครับ คุณช้างนะครับ เอาขึ้นรถฝากมาให้เมื่อเช้าก็ไปรอรับอยู่นะฮะซึ่งก็ในรอบ ผมจำได้ผมตอนนั้นยังอยู่ป ห้า ป หก แล้วก็หายไปข้าวพันธุ์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิม ยี่สิบกว่าปี นะฮะตอนนี้ก็อายุเยอะแล้ว อืม หอมนุ่มครับหอมนุ่ม อันนี้ข้าวใหม่นะเพิ่งสีมาเมื่อวานนะครับเอาขึ้นเราเมื่อวาน แล้วน้องชายก็สีสีแล้วก็เอามาส่ง พี่ชายเมื่อเช้าครับ อืม อืมอร่อยครับ นี่ผมว่าถ้าเอาไปทำข้าวจี่นะปิ้ง ข้าวจี่ใส่เนยใส่ อืมย่างแล้วก็ใส่ไข่นะทาไข่ อืมไปย่างขาย งานลอยกระทงนี่น่าจะโอเคนี่ อืมหอมมากแล้วก็นุ่มอร่อยนะครับ ข้าวเหนียวหอมนางนวลครับฝากด้วยนะครับ ก็เก็บพันไว้เดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะได้ปลูกเยอะกว่านี้ปีนี้ปลูกแค่ ประมาณสองไร่กว่าๆสองสามไร่ เราก็ได้เยอะแล้วข้าวงามมาก ตรงที่พ่อเขาลงไปในนาแบบแบบข้าวมันท่วมหัวนะฮะ ดังนั้นว่าที่ถ่ายคลิปก่อนๆให้ดูครับ อืม อร่อย เรียบร้อย ใส่ข้าวเรียบร้อยครับ วันนี้อยู่บ้านคนเดียว ลูกสาวอยู่หอ แม่โบไปขายพิซซ่าส่วนพ่อโบก็ พ่อแม้วก็ อยู่บ้านดูบอลนะครับ ดูเด็กๆเตะบอลเมื่อกี้ ดูกทมกับ ดูบอลหญิงนะครับเดี๋ยวนี้ดูบอลหญิง จากลูกสาวเตะบอลก็เลยดูแต่บอลหญิงแมนยูแมนยูก็ไม่ค่อยได้เชียร์ได้ดูแล้วนะ นะใครคุยเรื่องแมนยูก็เฉยๆแล้วตอนนี้ นะเชียร์บอลไทยดีกว่า นะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ นี่ ไปกินข้าวกัน เรียบร้อย